สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม เมืองสตูลนะครับ หลัง จากออกจากห้องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหา ร้านก๋วยเตี๋ยวทานร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใหญ่ที่สุดในเมืองสตูลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักพักทานเสร็จ จะออกเดินทางไป อำเภอละงูนะครับ ไปปากบาราสิบแปดล้านนะครับ เดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ ระหว่างสองฝั่งทางนะครับทิวทัศน์บรรยากาศถนนหนทางนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามกันนะครับไป คนแน่นเลยร้านนี้นี่นี่นี่ร้านนี้เราจดนี่ก่อน นี่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว อ่านแต่จดก่อนก่อน จดได้ไหม ได้เนาะ
อืม
โอเคไป มาถึงเดสตูลนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนร้านนี้เมื่อวานลูกค้าก็แน่นตุ๊บเลยนะครับทุกคน มีครบมาเลยนะครับก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารตามสั่งนะครับก๋วยเตี๋ยวโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้มีกรอบ ครับ
ได้ไร
ใช่เลยปิดต้มเลยครับ
ได้ไก่
เนื้อไม่เอาเอาไก่อย่างเดียวครับเนื้อกับลูกชิ้นนะ ครับ วันนี้มาโยร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับสี่โอ้โหคนเยอะนะครับคนเยอะร้านนี้ในตำนานเลยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวข้าวไม่มีครับมีทั้งเส้นเล็กเส้นเล็กมีปลอมเลยเกาเหลาในร้านนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศในร้าน ร้านนี้ร้านดังเลยนะครับร้านดังของ เมืองสตูลเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวมีตั้งเกาเหลา เนื้อ มีกรอบหมดเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวแบบ เครื่องก๋วยเตี๋ยวแกงก็มีนะครับมีกรอบทุกก๋วยเตี๋ยวเลยครับจะเอาก๋วยเตี๋ยวได้ก็สั่งก็ได้นะครับร้านดังของเมืองสตูลเลยครับร้านดังในตำนานเลยนะครับ ลูกค้าอยากเต็มร้านนะครับมีทั้งหมดก็ โอ้โหเกือบประมาณสักสามสิบโต๊ะนะครับสามสิบโต๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ๆกับอ่า ลาดฉลุงนะครับลาดฉลุงจะเสระว่างเสแยกทางไป วังประจันนะครับ อ่าอยู่ระหว่างเสแยกนะครับทางไปวังประจันโอเคนะครับเดี๋ยวมาทานก๋วยเตี๋ยวพร้อมๆกันนะครับ มา พริก เผานะครับพริกเผาโอ้โหนี่ครับมีพร้อมหมดเลยนะครับพริกเผา นี่ครับ แล้วก็ผัก ต้องทำใจได้ยินนะครับ <laughs> เพราะคิวยาว คิวยาวต้องเก้าคิวนี่ตอนนี้เรามานั่งอยู่ประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับมีแต่พัก พัก นี่ครับ อ่างัวโตโตกลางๆก็ได้กันมั่งแล้วนะครับ เออเราต้องทำใจได้ยินก็ลูกค้าเยอะครับร้านนี้ลูกค้าเยอะ ประมาณโอ้โหประมาณที่สี่ห้าสิบคนได้นะครับก็ทำไม่ทันไม่ทันนะครับลูกค้าเยอะมากครับร้านทั้งก้องเมืองสตูลเลยก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยว อยู่ไม่ไกลกับลาดดูส้นนะครับลาดโอเค บรรยากาศ ลม นี่ เลยนะโอ้โหนี่ครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่พริก มะนาว ปลา พริกป่น ถั่ว โอ้โห น้ำตาล ผง ส้มนิดหน่อย โอเคเข้ากัน ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ออกเดินทางครับท่านผู้ชมเดินทางระหว่าง ฉลุงไป ปากบารานะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศสองฝั่งทางนะครับ ถนนก็จะกว้างขวางสวยงามมากนะครับถนนเมืองสตูลนะครับ เมืองสตูลนะครับเขาจะไม่มีถนนลูกรังเลยนะครับ ก็คงจะสวยที่สุด ในภาคใต้เลยนะครับถนนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับไป ทางนะครับท่านผู้ชมระหว่างทางครับ มีทั้งสองฝั่งมีสวนยางพารา ก็ถนน สี่เลนแปดเลนนะครับท่านผู้ชม ถนนแปดเลน ครับ ก็ เลี้ยวขวาไปอำเภอมะนังนะครับ ก็ตรงไปนะครับท่านผู้ชมตรงไปเราก็ไปอำเภอละงู ปากบารานะครับทางไปเกาะ โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล ควนกาหลงนะครับ เราตรงไปนะครับท่านผู้ชม ระหว่างสองฝั่งทางครับมีสวนยางครับ โรงเรียนก็อำเภอละงูก็ประมาณรอบ ยี่สิบสองกิโลนะครับท่านผู้ชม ถนนสบายมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ รถสบาย ปลอดภัยสูงเลยนะครับ มีบังเกอร์กั้น ถนนแปดเลนนะครับท่านผู้ชม ขับสบายนะครับ ตอนกลางคืนก็มีไฟ ส่องทางตลอดสายเลยนะครับท่านผู้ชม ไฟจ้าแล้วไม่ต้องเปิดไฟก็สามารถขับรถมองเห็นเลยนะครับ ทางไปปากบาราอำเภอละงูนะครับ เรามาจากควนกาหลงมามาจากหาดใหญ่ก็ผ่านมาทางนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ขับเรื่อยๆนะครับขับเรื่อยๆบรรยากาศแบบชิลๆครับสองฝั่งทางสวนปาล์มสวนยาง โอเคไป อำเภอละงู ท่าเรือ ปากบารา ครับ ไป ที่สถานที่ท่องเที่ยวเกาะลิเปะนะครับท่านผู้ชม ระหว่างทางก็ มีทั้งสวนยางสวนปาล์ม ถนนแปดเลนนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เลี้ยวขวาไปอำเภอมะนังซ้ายไปอำเภอท่าแพครับ ถนนเมืองสตูลนะครับก็จะสบายมากนะครับไม่มีถนนลูกรัง นะครับก็จะมีนะครับลาดยางหมดเลยนะครับ ถนนกว้างขวางเลย ขับรถสัญจรไปมาก็สะดวกสบายเลยนะครับ ปลอดภัยสูงเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เกิดอันตรายนะครับเพราะว่า ถนน ก็จะมีบังเกอร์กั้นระหว่างกลางนะครับ ที่จุดเลี้ยวก็ทำเป็นถนนกว้างเลยนะครับท่านผู้ชม จุดยูเทิร์นก็ ทำเป็นถนนกว้าง ถนนไม่แคบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีทั้งสวนยาง ละหูสิบแปดกิโลสตูลสามสิบห้านะครับ เราขับรถไปออกสาย ตรังสตูลครับท่านผู้ชมเชื่อม ต่อระหว่าง ปากบารากับสตูลนะครับท่านผู้ชม ก็ ถึงสามแยกกับสามแยก เดี๋ยวถ้าเราเลี้ยวขวาไป ตรัง เลี้ยวซ้ายไปสตูลนะครับท่านผู้ชม ก็จุดนี้เป็นจุดสวนเทศนะครับเขาเรียกทางแยกสวนเทศครับ ถึงถนนสายหลักระหว่างตรังสตูลนะครับ โอเคเราเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวเราถึงไฟแดง เราเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตรงไปตรังเลี้ยวซ้ายไปปากบาราครับ สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ ตำบลละงู วันนี้เทศบาลตำบลก็ เออ ขับรถมาถึง สันหลังมังกร เดี๋ยวไปดูแต่ว่าโอ้โห สันหลังมังกรมองไม่เห็นน้ำไม่ลดนะครับท่านผู้ชมนี่ มันอยู่ระหว่างแถวนี้นะ เดี๋ยวขับรถ ขับรถเรียบเรียบคลองไปดูครับท่านผู้ชมเรียบใจทะเล นะครับ เรียบทะเลไปดู โอ้นี่ครับทะเลบ้านหัวหินโอ้มองไม่เห็นแต่หลังมังกรอยู่ฝั่งนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวกลับ มองไม่เห็น บ้านหัวหินโอ้บ้านหัวหินอยู่แต่นู้นนะ ชายเกาะเลย จุดชมวิวครับท่านผู้ชมโอ้นี่ครับ บรรยากาศโอ้โหนี่ครับก็จะกั้นหินไว้นะครับท่านผู้ชมนี่ กั้นหินไว้แล้วก็กำแพงครับนี่ โอ้ยาวเหยียดไปถึงนู้นเลยกับหัวแหลมนะครับท่านผู้ชมนี่ ชมวิวสวยงามมากนะครับ นี่จะกั้นไว้นะครับกั้นไว้ กั้นคลื่นสาดกับก้อนหินนะครับท่านผู้ชมนี่ กั้นคลื่นสาด ทางไปนะครับ ปากบารา ท่านผู้ชมก็ถึงปากบาราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ จะเข้ามุ่งหน้าสู่สิบแปดล้านนะครับตลาดสิบแปดล้านครับท่านผู้ชมนี่ครับ ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับก็จะแวะมา นี่ครับ รถมาเลเซียเยอะมากครับท่านผู้ชม ระหว่างสองฝั่งทางครับระหว่างทางก็มีต้นไม้ สวยงามนะครับ อืม ขับรถชมวิวครับวันนี้โอ้โหตลาดก็ไม่มีครับสิบแปดล้านวันนี้ ก็ก็ทำ ก่อสร้างอยู่สถานที่ก่อสร้างโอ้โหเดี๋ยววนไปอยู่เทิร์นรถตีสัตว์ ที่หัวสะพานแปปลา สะพาน ว้าวเรียบร้อยเลยจ้าเลย แวะถ่ายรูปสักปั๊บก็ได้เดินทางกลับเมืองตรังนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ